ครับอันดับแรกก็วันนี้ก็มาสำรวจหมายไว้นะครับ ซอย3แม่น้ำคูนะครับอ่างหนองปลาไหลครับ อันนี้คือทางลงนะครับหมายทางลง นะครับ วันนี้วัน ธรรมดาครับ วันอังคาร คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มาดูหมายก็มาดูตอน บ่าย 2นะครับ ก็มีน้าๆมาลงอยู่นะครับ 4-5 เจ้านี่แหละครับ แต่ถามน้าเขาไม่ได้ค้างคืนก็ กะจะมาต่อกลางคืนนะครับตอนเย็น ครับ หมาย บรรยากาศก็ดีนะครับ รถกระบะลงไม่ได้นะครับรถกระบะ ต้องมอเตอร์ไซค์หรือเดินลงไปอย่างเดียวครับเพราะว่ามันลงไม่ได้ นี่ครับทางลง แต่มอเตอร์ไซค์ก็ลงได้ครับลงฝั่งขวามือ ได้อยู่ มันแบบน้ำมันลงเยอะนะครับ หมายก็มันเหมือนเป็นบ่อตกปลาเลยมันจะเป็นบ่อเลย คือมันแห้งแล้วมันจะเป็นแอ่งน้ำนะครับตกตรงแอ่งน้ำพอดี เนี่ยทางลงครับ เนี่ยมันจะเป็นแอ่งน้ำมันบ่อตกปลาเลยครับ แต่ก็มีป้ายห้ามอยู่นะครับห้ามไม่ให้ ดักตะข่ายหรือหว่านแหนะครับมันมีป้ายกำกับอยู่ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่มาติดหรือใครมาติดนะครับเนี่ยคือห้ามเหวี่ยงแหดักตะข่าย จับหอยอนุญาตให้ตกปลาได้อย่างเดียว ว่าอย่างนั้นนะครับหมายนี้ ก็ดีอย่างครับ คือตกได้ไม่มีขาย นะครับ ก็มาเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับเตรียมเบ็ด เตรียมอุปกรณ์ไว้ เตรียมกระชังเตรียมอะไรไว้พอจะไปเข้าไม้ตอนเย็นนะครับ ของวันนี้ ไปต่อนาแกออกจะออกประมาณ6 โมงว่างั้น นะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้ตอนเย็นนี้ครับเจอกันครับ ครับก็มาถึงหมายแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งนะครับลงเบ็ดเสร็จ นะครับซอย3แม่น้ำคูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ตีเม็ดโฟมดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะบอกนาๆที่เคยมาตกก่อนบอกว่ามันกินกุ้งนะครับเกี่ยวกุ้งนะครับลงเบ็ด4คันนะครับตอนนี้ ลงเบ็ด4คันครับ ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ ก็ได้ไป4ตัวกลางคืนมีแต่ตะเพียนไซส์ใหญ่ๆแต่ไม่เห็นหน้าปลานิลครับ ถ้าปลานิลต้องไปรอ ตอนเช้าครับโอ้ไซส์ใหญ่มาก ปลานิลนะปลาตะเพียน ดูครับไซส์ เกือบเท่าฝ่ามือ ใหญ่มาก ตะเพียน กินกลางคืน เนี่ยนะครับตรงฝั่งริมถนนนะตรงข้างทางลงตรงที่จอดรถนะครับ มันจะมีแสงไฟอยู่ เหมือนไฟฉายของคนเลย แต่มัน ไม่แสงสว่างมากนะผมซูมเข้าไปแล้วมัน ไม่ค่อยเห็นนะครับ ซูมสุดแล้วไม่ค่อยเห็นเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เวลาผมเอา ไฟฉายส่องเข้าไปนะครับ ไม่เห็นคนนะครับไม่มีคนไม่มีอะไรมันก็โล่งอยู่ นะครับ รอบที่2นะครับตรงนี้ ครับเหมือนมีคนมาหาอะไรสักอย่างแล้วก่อกองไฟตรงนั้นแต่ผมเดินเข้าไปดูแล้วมัน ไม่มีรอยก่อกองไฟเลยครับ ผมก็งงมากเลยครับมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันครับ มันจะเป็น คล้ายๆไฟฉายเล็กๆไฟฉายที่ มันใช้ถ่านนะครับถ่านไฟฉายนะ ผมตอนแรกมัน ตอนที่หนึ่งผมก็เห็นนะครับมันคล้ายๆมันจะเป็น เหมือนคนนะเดินมาปุ๊บมาก่อไฟ ปุ๊บเป็นแสงไฟปุ๊บสลัวสลัวเป็นแสงไฟแดงๆแหละ ตรงทางลงซอย3แม่น้ำคูนะครับ แต่สักพักมันก็เหมือนคนเดินลงมา ที่ทางผมเดินมา มันเป็นไฟเหมือนไฟฉายนะครับ แล้วก็หายไป ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นคนมาหาปลานะครับ ทีนี้ผมเอากล่องอุปกรณ์เบ็ด ไปเก็บที่รถตรงที่ใกล้ๆแสงไฟฉาย ผมเดินไปดูเอาไฟฉายไปส่องนะครับ ไม่มีจุดที่ก่อกองไฟนะครับ เวลาตี 1นะครับ มาสักพักตอนนี้ตี 4ครับ มาเจออีกรอบครับ ก็เหมือนคนหาอะไรสักอย่าง แบบ แยงไฟฉายหาตามพื้นตามอะไรตามต้นไม้ แต่ผมส่องไฟเข้าไปไม่เห็นอะไรแล้วแสงตัวนั้นก็หายไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ ฝากนะที่มาตกปลา ซอย3นะครับ ถ้าเจอก็ ช่วยวิเคราะห์ด้วยครับ คืออะไรนะครับ แต่ผมว่าจะใช่คนมันก็ แปลกนะครับตอนส่องไฟไปปุ๊บไม่เห็นอะไรก็หายไปไฟก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นรอบที่2รอบตี 4นะครับเนี่ย ผมก็งงเหมือนกัน ก็ฝากนะที่เคยมาตกปลาที่ซอย3นะ เคยเจอเหมือนกันกับผมหรือเปล่า เป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ เพราะมาทุกรอบปุ๊บหมาจะเห่าทุกรอบเลย เห่าปุ๊บสักพักเห่าแล้ว เห่าปุ๊บ ผมส่องไฟปุ๊บ ก็เงียบหมาเห่าก็เงียบไป แสงไฟนั่นก็หายไป เหมือนคนเลยครับ เหมือนไฟฉายคนแต่ ทำไมส่องไฟไปไม่เห็นอะไรแล้ว ตอนก่อกองไฟก่ออะไรก็ไม่เห็น ไม่เห็นรอยก่อกองไฟใหม่ๆไม่เห็นเลย ผมเดินไปดูนะ เดินไฟไป ส่องดู ตอนแรกผมก็ไม่เอะใจนะ ผมมาเอะใจรอบที่2ตี 4เนี่ย แปลกมากเลย จุดเดิมๆเลยครับ จุดเดิมเลย มันมีคนมาหาอะไรสักอย่างตามพื้นอ่ะ เป็นไฟฉายอ่ะ อันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ผมก็ การันตีไม่ได้คืออะไร แต่ผมก็ แค่สงสัยเฉยๆมันคืออะไรนะครับ แปลกมาก ผมก็ตกปลาอย่างนี้แหละครับ ก็มีนานาตกปลาฝั่งนู้นอยู่ มันก็แปลกจริง ก็หายไปเอง ส่องไฟก็พื้นที่มันก็โล่งอยู่นะ ไม่ใช่เป็นป่า ส่องไปก็น่าจะเห็นคนก็ไม่เห็น แปลกมาก ก็ฝากนะที่มาตกปลาด้วยนะครับ ถ้าเจอก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าคืออะไรครับ ก็โอเคครับ ก็ ปลาก็ได้ปลาตะเพียน4ตัวครับ ไซส์ฝ่ามือนี่แหละครับ ก็มาเจอนี่แหละครับ แต่ว่ากล้องผมมัน ซูมเข้าไปไม่ถึงครับ ไฟมันสลัวสลัว ไฟเท่าไฟฉายมือนี่แหละ ไฟฉายฐานนี่แหละ มันเลยไม่ค่อยชัดมาก ไม่เป็นไรครับ ก็ จะเป็นอะไรก็ แล้วแต่นะครับ แต่เป็นข้อสงสัยเฉยๆนะสำหรับผมท่านานาที่มาตกปลากลางคืนตรงนี้ก็ ถ้าเจอเหมือนผมก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าคืออะไร ผมจะได้ ไม่คิดมากนะครับ เพราะผมครั้งหน้าผมจะได้มาตกต่อนะครับ ตอนนี้ก็ จะมาลุ้นรอบเช้านะครับ ป่านะครับ ก็คิดอยู่ครับ มันคืออะไรผมก็สงสัยมากเลยมันหายไปเอง นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ละแวกริมฝั่งไม่มีน้าๆท่านไหนมาตกเลยนะครับ เนี่ย โล่งแบบมืดโล่งหมดเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยยาวเลย ถ้าจะมีน้าๆที่เขามา หาเศษไม้หาอะไรนะไม่มีนะครับ เพราะไม่มีคนตกเลย นี่ มีตั้งแต่ก็อยู่นี่ครับเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ครับเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งคันดินเนี่ย คันตรงเนี้ยเท่านั้นน่ะ แต่ฝั่งด้านในไม่มีนะครับแปลกมากเลย แต่ส่องไฟเข้าไปไม่เห็นคนนะ ไม่มีคนไม่มีร่องรอยอะไรเลยครับรอยจุดไฟจุดอะไรก็ไม่มีครับ แต่ผมแปลกตรงนี้แหละ ทำให้ผมคิดอีกแล้ว มาตกปลา ปลาก็ไม่ค่อยจะได้ด้วยซ้ำ สองรอบครับ รอบตี 1แล้วก็รอบตี 4ครับ ที่เดิมด้วยที่เดิมแล้วมันโล่งเลยตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ตรงที่ผม เนี่ย ตรงที่ผมอยู่กับตรงจุดที่ว่าเห็นแสงไฟอะครับ ผมจะถ่ายรูปให้ดูตอนเช้านะครับว่าจะมองเห็นไหมครับ นี่ครับจุดที่ผมอยู่ครับโล่งๆเลยครับไม่มีอะไร บังนะครับ ตรงที่มีแสงเมื่อคืนนะครับ โล่งๆเลยครับ นี่ก็ตอนเช้านะครับเปรียบเทียบกับกลางคืน นี่ ตรงทางลงซอย3พอดีครับ โล่งๆเลยครับแสงเมื่อคืนนี้ งงมากเลยครับ ไม่รู้ว่าแสงอะไรครับ นี่ครับทางลงซอย3แม่น้ำคูครับเนี่ยที่จอดรถครับ นี่ครับ จอดรถตอนเช้า นี่ ตรงนี้ แล้วผมก็ตกปลาตรงนู่นครับ ตรงร่ม หลากสีนะครับ แล้วแสงเมื่อคืนก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ตรงต้นดูสีต้น นี่ครับตรงหมวกกันน็อก เจอตรงนี้แหละครับเมื่อคืน โล่งๆเลยเนี่ย แสงอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ไม่รู้คือแสงอะไรนะครับ เนี่ยกองไฟก็ไม่มี ผมหากองไฟยังไม่เจอเลยผมเห็น มีคนก่อกองไฟเมื่อคืนตรงนี้แหละ อันนี้รอยเก่าครับ ไม่ใช่รอยใหม่ ไม่มีเลยครับเนี่ยรอยก่อกองไฟแล้วกองไฟอยู่ตรงนี้แหละ แสงไฟนะครับ นี่ ไม่มีเลย แต่ผมอยู่ตรงนั่น ร่มหลากสีตรงนั้นครับ เนี่ยหมายครับแม่น้ำคูซอย3ครับ นาๆช่วย เนี่ยโล่งเลยครับ นาๆช่วยวิเคราะห์ด้วยครับว่ามันคืออะไรครับ นะครับเมื่อคืนนะครับ ไม่ได้ดราม่านะครับ หมายดังก็จริงอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ดราม่าให้ คนไม่อยากมาตกครับคือมาตกมาค้างคืนได้ถ้านะคนไหนเจอก็บอกด้วยคืออะไรครับ เมื่อคืนก็แสงลงไปทางนู้นด้วยลงไปริมน้ำ แล้วก็หายไปเลยครับ นี่แหละครับ ผมก็ได้แต่เพียงแค่5ตัวครับวันนี้ แล้วกลับตอน7 โมงครับไม่หมานเลยครับ เจอแสงประหลาด หลอนเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ มีทางลง แม่น้ำคูซอย3นะครับหนองปลาไหลนะครับ โอเคครับหมายดังครับ หมายดังและหลอนด้วยครับ เจอกัน EP หน้าครับว่าจะไปไหนต่อครับผม ว่าจะกลับมานอนรถเมื่อคืนไม่กล้ามานอนเลย เมื่อคืน เจอตอนตี 4ยุงกัดเยอะว่าจะกลับมานอนรถ ไม่กล้าเลยครับเพราะแสงมันอยู่ใกล้ๆรถนี่แหละ นี่ครับ แจ๋วครับ ถ้านาคนไหนเจอก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคือแสงอะไรผมโดนแล้วครับ จังๆเลยครับ มีหนาวครับ